สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เป็นพลังงานรวมแล้วก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยค่ะ ทั้งลัคนาและราศี นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วเรามาเริ่มกันเลยนะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โอ้โห มาทุกธาตุนะคะ ชาวธาตุลมด้วยเมถุนตุลกุม พ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะ หรือคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีความอบอุ่นหรือตัวคุณเองนะ เป็นคนที่สุภาพ เป็นคนที่อบอุ่นโรแมนติกนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะ จริงๆหน้าไพ่ของคุณน่ะ นกมองว่า อาจจะคบกันมานานแล้วนะคะ อาจจะคบกันมานานแล้ว แล้วก็ความสัมพันธ์ก็ เอ่อ ไม่ไปไหนสักทีนะ ถึงเวลาแล้วนะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วในตอนนี้นะ เอ่อ หรือว่าเป็นในช่วงที่คุณเงียบไปนิ่งไปนะคะ เหมือนคุณหายไปจากเขานะคะ สิ่งที่คุณเคยทำคุณอาจจะ น้อยลงนะ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยทักนะคะ เออ พอคุณทำแบบนั้นปุ๊บ เหมือนกับ เขาเริ่มเข้าหาคุณนะคะ กลัวที่จะเสียคุณไป เริ่มตามใจคุณมากขึ้น ชวนคุณคุยมากขึ้นนะคะ แล้วตอนนี้นกรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ย นะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วนะ อ่า นะ เขาพร้อมแล้วนะคะ ที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ สิบถ้วย อยากจะสร้างครอบครัว อยากจะ เปิดเผยความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะ อยากจะชัดเจนขึ้นมานะ judgment หรือว่าคนคนนี้เขาเคยเงียบเคยนิ่งหายไปนะ ตอนนี้ก็จะกลับเข้ามานะคะ ติดต่อคุณมากลับมาง้อคุณ อยากจะมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ เอ่อ จริงจังแล้วก็ชัดเจนนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณ เอ่อ ถ้าครั้งนี้นะ การหายไปของเขานะคะ การกลับมาครั้งนี้ ถ้าเขาไม่จริงจังไม่ชัดเจน คุณพร้อมที่จะตัดใจแล้วค่ะ นะ คุณเอาจริงแล้วค่ะ เขาก็เลยกลับมาครั้งนี้มองว่าเขาน่าจะแคร์คุณมากขึ้นนะคะ แสดงออกถึงความรัก ให้กับคุณได้ รับรู้มากขึ้นนะ เอ่อ เห็นคุณค่าของคุณมากขึ้นนะ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูกันว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เขาที่ ที่คุณนึกถึงเนี่ย อืม สี่ไม้ เจ็ดไม้ Nine of Swords นกว่าเขาพยายามแล้วนะ เขาอยากจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจัง อยากจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจัง อยากจะ พยายามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ขึ้นมาละนะ อ่า ตัวเขาก็พร้อมแล้ว พร้อมมากๆแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ ต่อให้มีอุปสรรคแค่ไหนเขาก็ไม่ได้ หวาดหวั่นแล้วนะคะ อ่ะ ขอดูนะคะว่าเจ็ดไม้คืออะไรเนี่ย เจ็ดไม้ อ่า เด็กถือถ้วย ใช่ เขาพร้อมที่จะพยายามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วค่ะนะ ถ้าเขารู้สึกดีกับใครนะคะ เขารักใครเขาก็พร้อมแล้วนะ มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจแล้วแหละที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ กับใครสักคนหนึ่งนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้นะ สองเหรียญ The World The Lover ค่ะ โอ้ มี Devil ขึ้นมาด้วย เขารู้สึกยังไงกับคุณนกมองว่าเขาทั้งทั้งเสน่หา ทั้งรัก ทั้งหลงไหลในตัวคุณน่ะ เขาตกหลุมรักคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็น ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะ เอ่อ คนทำงานเกี่ยวกับ ด้านภาษาก็ได้คนคนนี้ เขารักเขาเสน่หาคุณมากๆนะคะ เนี่ย โอ้โห ไพ่ขึ้นมานะคุณ สองถ้วย Knight of Cups Devil อย่างเงี้ย นะ เขาตกอยู่ใต้พันธนาการของคุณแล้วนะคะ คนคนนี้เนาะ อืม เหมือนกับความรักมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นเนื้อคู่ของเขาด้วยนะ อ่า นะ The World คู่แท้นะคะ The Lover เห็นไหม เนี่ย คู่แท้เหมือนพรหมลิขิตให้มาเจอกันอะไรประมาณเนี้ย โอ้โห เขารักคุณค่ะ ถามว่ารู้สึกยังไง ต้องบอกว่าทั้งรักทั้งหลงไหลนะคะ อืม ไม่รู้ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเขานิ่งเงียบหายไปอ่ะ ตอนนี้อยากกลับมามากๆนะ เขายัง เขายังมี passion กับคุณมากๆ มีแรงดึงดูดมากๆเลยนะคะ ขอดูค่ะว่าเขาอยากบอกอะไร ให้กับคุณบ้างคะชาวราศีพิจิก เก้า ดาบ The Magician แปดไม้ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือ เขาไม่อยากให้คุณไปจากเขานะ อ่า คุณเป็นคนที่ สำคัญที่สุดนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าเขาไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ย ตอนนี้นะคะ เขารู้แล้วนะคะ ว่าเขารักคุณ เขาอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เขาพร้อมแล้วที่จะดูแลคุณ เขาอยากขอโทษคุณนะ เนี่ย หกถ้วย เขารักคุณค่ะ เมื่อก่อนเขาอาจจะสับสน เขาไม่ชัดเจน หรือเขาดูแบบ กักกักความสัมพันธ์ก็ได้ ตอนนี้ไม่อยากเสียคุณไปค่ะ รู้แล้วว่าคุณสำคัญแค่ไหนนะ ตอนนี้อยากกลับเข้ามาพยายาม อยากจะทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาก็รู้สึกแย่นะ เครียด คิดมาก คิดเยอะนะ นอนไม่หลับ คิดอยู่ตลอดเวลานะคะ กับ สิ่งที่เขาทำกับคุณนะ อันนี้คือข้อความจากเขานะ อยากได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูค่ะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อคะคนคนนี้ เขาจะทำอย่างไรกับคุณต่อคะ Five of Swords สองเหรียญเนี่ยคนที่เคยห่างหายจากคุณไปนะคะ จะกลับเข้ามาทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง นกสับไพ่แล้วนะ <laughs> ก็ยังขึ้นมาคล้ายๆเดิมเห็นไหมเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่เหมาะสมกับเขาที่สุด คุณคือเนื้อคู่ของเขา อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะทำทุกอย่างนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ แล้วก็ถ้าความสัมพันธ์นี้อยู่ อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วแหละนะ มันไม่ได้ ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรกันนะคะ เอ่อ มองว่าตัวเขาเองเนี่ย เอ่อ จะทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้น ถ้าเขาไม่ชัดเจนกับเรานะคะ ทำให้เรารู้สึกอยากถอดใจหรือว่า มันมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ตัวเขาเองอาจจะเคยถอดใจในความสัมพันธ์ เขา เขาไม่ถอดใจแล้วนะคะ นะ คุณคือคนสำคัญ คุณคือคนที่เขาอยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยอะนะ สิบถ้วยเนี่ย อยากสร้างครอบครัวด้วย เขาเลือกที่จะมีคุณค่ะ ขอดูห้าดาบ เห็นไหม เขาเลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันจะยาก มันจะมีอุปสรรคยังไงก็ตามนะคะ อุปสรรคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ สิ่งแวดล้อม นะคะ รอบข้างนะคะ ระยะทางนะคะ การงานการเงินอะไรก็ตามนะ ที่มีผลกับความสัมพันธ์ คนคนนี้เลือกที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ไปต่อกับคุณนะ เขาเลือกแล้วนะคะ ว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวด้วยค่ะ แล้วสำหรับคนเก่าที่เขาเคยนิ่งเงียบหายไปนะคะ เขาก็จะกลับมานะ เพราะว่า เขา เขายังอยากที่จะสานต่อในความสัมพันธ์นี้ค่ะ อืม ขอดูค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ พัฒนาการนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขา เป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะความสัมพันธ์แบบไหน นกรู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้ว สิบดาบ อ่า คิงถือกระทาขึ้นไพ่คู่มาถึงสองใบนะคะ นี่อันนี้ก็คู่กันนะคะ มองว่า คู่กันแล้วไม่แคล้วกันจริงๆนะคะ อ่า อาจจะมีอุปสรรค อาจจะเคยเจ็บปวดในความสัมพันธ์นี้ อาจจะเคยหยุดความสัมพันธ์กันไป ก็มีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันนะคะ แน่นอนเนาะ เก้าไม้ยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้กันอยู่นะ อาจจะมีการทิ้งช่วงนะคะ ความสัมพันธ์กันไปนะ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ารู้แล้วนะคะว่า เราเนี่ยแหละเกิดมาเพื่อกันและกันเนาะ อืม เก้าเหรียญนะคะ แปดถ้วย King of Swords The Fool The Moon นะคะ ความสัมพันธ์ที่ เขาเคยมีอีโก้เนาะ คนคนนี้ ถ้าเขาเคยมีอีโก้ เคยห่างหายจากเราไป เขาก็จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ นะ ถ้าเขาไม่ชัดเจนกับคุณ เขาก็อาจจะ ชัดเจนกับคุณแล้วแหละนะ อืม เนี่ย The Emperor นะคะ เขาจะกลับมาชัดเจนแล้วก็จริงจังกับคุณมากขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้ เขามีทั้งอีโก้นะคะ มีทั้ง ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนให้กับคุณ หรือดูแบบแคร์ตัวเองเป็นหลักนะคะ เออ ดูไม่แน่ไม่นอนในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย น้องรู้สึกว่าเขาจะกลับมาพยายามกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้น The Empress เขารู้แล้วเนี่ย ไพ่คู่ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆนะ นะ The Empress กับ The Emperor นะ คุณคือเนื้อคู่กันน่ะนะ เขาทั้งรู้สึกแล้วก็มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ ขอดูนะคะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะสำหรับ ชาวราศีพิจิกนะ คนคนนี้ยังไงก็ คุณและเขาต้องกลับมานะคะ คุณและเขาต้องไปต่อ เพราะคุณและเขาเกิดมาเพื่อคู่กันค่ะ ขอดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ โชคชะตานะคะ จะทำงานอีกครั้งหนึ่งนะ คนคนนี้จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะ หรือว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรกันไป เงียบนิ่งกันไปก็จะได้ ไปต่อค่ะ จะได้วนกลับมาอยู่ดีนะ ห้าถ้วย เด็กถือดาบค่ะ The Emperor นะ อาจจะต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบมานานแล้วนะ แต่ก็ยังรักกันนะ ความสัมพันธ์นี้ คุณและเขาเป็นพรหมลิขิตนะคะ อาจจะเคยเสียใจ อาจจะเคยแบบ อีโก้ต่อกัน นิ่งๆกันไป ทั้งๆที่ก็ยังรักกันอยู่นะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ คุณและเขาจะได้กลับมาแน่นอนเนาะ เอ่อ ยังรักกันอยู่นะคะ หนึ่งถ้วยนะ ไพ่บอกอย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับชาวราศีพิจิกนะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ทุกกำลังใจนะคะ ที่ เอ่อ ให้กันมาเสมอนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะ ในช่องนี้เนาะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ